หมีใหญ่ไม่มีเขาส่วนแมงเม่าไม่มีขน เมาคีนี้คือคนอยู่ป่าปนกับพวกหมี เสือดำเป็นเจ้าป่ามันทำท่ารักเมาคี เรื่องเล่าดูเข้าทีนิทานนี้มีเขาจริง เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกให้หมดถลกหนังมันออกให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน EP ที่ 52 เมื่อวานเราชมที่มาที่ไปของ นิทาน เรื่องเมาคีลูกหมาป่าไปแล้ว เด็กๆสนุกกันบ้างไหมเอ่ยแต่สำหรับวันนี้นะคะหลังจากที่เราฝึกอ่านกันเรียบร้อยแล้วเด็กๆจะได้ดูภาพยนตร์นะคะของ Walt Disney นะคะเรื่องนี้เช่นกันค่ะเดี๋ยวครูปอยส่งลิงก์ไปให้นะคะแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านหน้า 65 พร้อมๆกันนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบหนังสืออ่านออกเขียนได้แล้วเปิดไปที่หน้า 65 เลยค่ะ หน้านี้นะคะให้อ่านว่าตอเอาเตาเตาไฟ ดูตัวละครด้านบนก่อนนะคะตาจือ ตาขำชาลี บรรทัดแรกนะคะเดี๋ยวครูปอยจะอ่าน2รอบนะคะแล้วเด็กๆค่อยออกเสียงตามนะ ตอเอาเตา ตอเอาเตา เตาไฟ เตาไฟ ตาจือเอาเตาไฟมาตาจือเอาเตาไฟมา ปอเอาเปา ปอเอาเปา ซาลาเปา ซาลาเปา ตาจือทำซาลาเปา ตาจือทำซาลาเปา อเอาเอาอเอาเอา ไปเอา ไปเอา ชาลีไปเอาซาลาเปา ชาลีไปเอาซาลาเปา พอเอาเภา พอเอาเภา สำเภาสำเภาที่เป็นเรือบรรทุกสินค้านะคะ จะใช้พอสำเภานะคะเราจะไม่ใช้พออีกเสียงหนึ่งก็คือพอพานเราไม่ใช้ตัวนั้นนะคะเราใช้พอสำเภานะ ชาลีเอาซาลาเปาไปสำเภา ชาลีเอาซาลาเปาไปสำเภา ชาลีจะไปทะเลกะตาขำ ชาลีจะไปทะเลกะตาขำ มอเอาเมา มอเอาเมา เมาสำเภา เมาสำเภา ดูซิชาลีเมาสำเภา ดูซิ ชาลีเมาสำเภาคำว่าซินะลูกซอโซ่นะซออีซิถ้าเป็นสอเสือจะออกเสียงว่าสออีสิ อีกรอบหนึ่งนะคะใช้ซอโซ่นะถ้าซอโซ่ใส่สระอีนะคะซออีซิดูซินะคะแต่ถ้าใช้เป็นสอเสือใส่สระอีสออีสินะคะอันนั้นสออีสิคนละเสียงกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูปอยฝากภาพยนตร์ เมาคีลูกหมาป่าให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะแล้วก็เป็นการบูรณาการกิจกรรมลูกเสือไปพร้อมๆกับวิชาภาษาไทยเลยนะคะ ก็ต้องฝากเรื่องดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าผู้ติดเชื้อเยอะมากเลยตอนนี้เด็กๆไม่ควรออกไปไหนเลยนะคะถ้าออกไปข้างนอกจำเป็นจริงๆก็ใส่แมสนะคะ2ชั้นเลยนะคะขอให้ทุกครอบครัวปลอดภัยจากโควิดนะคะหรือว่าใครที่เป็นอยู่ขอให้รักษาหายไวๆนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์